เป็นไงบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเนาะ
อยากเข้ามาเพคะมองฉันรักษาได้องค์ชายขาขอเดียวนะเดียวนะหมามึงยัง
โอ้ยคุย
คุยเกี่ยวกับเพคะ
คุยองค์ใต้
คุยกับว่าเป็นยังกับเพคะเกี่ยวกับชอบก่อนคนมาอาบน้ำน่ะ
หัวเทียนองค์ใต้มันจะขีดกะลุย
เดี๋ยวคอยขาเองไปเข้าใจ ใช่ขาเกี่ยวกับทนมาไหวแล้วกับขอหอมแก้มองชายได้ไหมคะ
ฮะ เอาสวนลิ้นเลย
ได้อีกบอกไหมคะองค์ชายก็สั่นนะเกี่ยวหอมเลยนะ
อุ้ย
หนึ่ง สอง ยานี่มันหนาคือเต้าเต่าเนี่ย
เอาเต้าเขาเป็นพืชหรือสัตว์อะ
เป็นสัตว์หนาเปเปคือมึงนี่ล่ะ
โอ้ยกูเกิดมาท่านดอก
มันบ่ได้คือเตาเถาบ่ได้คือเตาเถา มันคือปลาดุกยักษ์อยู่แต่เมืองกาญเนี่ย ซุ่มแลนมากินหัวอาหารเนี่ยเก็บดังใหญ่ๆแข็งๆนั่นเคยเห็นบ่
ฝากพงาพเงินอีปวก
บอก
เออ
ฮะ โอ้ยอีกุ้งแห้งเยอรมันเลย จ้อยกับจ้อยกับจ้อยแน่เนาะ
จอยมันสิเป็นหยัง
ย่ามผัวนอนน้ำสิบ่คือขี่จักรยานบ่มีลมนี่บอก
ปัญหาธรรมดากูเนาะ
หรือว่ากันก็คือสิบ่คือขี่ก็ไข่นี่บอก
โอ๊ย ไม่ได้ไปสีกอไผ่อยู่หัน มันหยัง
ไปถามเนี่ยเถอะ
ถามหยัง
มึงกินยาขาขี้กระตือจักเทือบ่
กินอยู่มันบ่อ้วน
มดตนมดโตมีกินบ่กิโลบ่เนี่ย
ว้ายกินกูพอกินแล้วต่อยหีควายเดี๋ยวกูตบไหวมาแล้ว
เอ้ยกูบ่เสียสิบ่ทำหีแมวนี่บ่
เอาเบิ่งบ่ขึ้นให้มันแล้ว
น่าเพิ่มกันทุกกูสิใช้
ทำท่าขี้เดียดหีคือแต่ดอกอีปอบ
ผู้เด็กน้อยแม่ของป่านล้านมัน
ของกูมันใหญ่อยู่แล้วเออ
เหม็น
ค่ะมาคุมลงกูเดิมอีก
บ่ได้คุ้มลมเลยแล้วแต่มีหากิโลเบื่อกินปานฟ้าหมูหรือว่า
หนีไปยังไม่อยากกับกู
กูคู่นะ
กูหยัง
มึงสิล่อสีลงได้บ่
เมียนไปนั่งอยู่พุ่น
โอ้
โอ้มันทุกเรื่อง มีเรื่องไหนบ่ที่บ่ฮู้นี่ฮะ โอ้ไปนั่งตึกเมืองอยู่พุ่นน่ะอยู่ทางเขาพุ่นไหน
เอาแต่ถ้าไม่ต้องพูดอะไรกูแท้ โอ้ยกูสิหนีไปอยู่ระเบียบคือเก่า
โอ้ยไปโลด เขาเรียนที่ใกล้ๆนี่
เสียใจเด้อ เดี๋ยวนี้หมอลำระเบียบเขาบ่เอาหมอลำเฒ่า
เสียใจเด้อหน่อยว่าจะลิ้นเข่าก็กูเด้อ
โอ้ เดี๋ยวกูจะโทรบอกแล้วว่ามึงเป็นผู้ว่าแล้วอยู่โกสุมเนี่ย
กูให้500
คือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันหน่อยว่าจะยิ่งแท้
ว่าแต่พี่ไม่ต้องหรอกมึงนั่นผู้สาวเก่ามึงเป็นบ้า โอ้หาแค่ไหนมาตั้งบ้อง มาตั้งแล้วเขาบอกว่านั่งจัง
อีหยำมึงเอ้ยมึงกับเบ้าไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะ
โอ้ยกูเอาความจริงเว้ย
ผู้ใดเนี่ยว่าเป็นผู้สาวกูหมอลำเนี่ย
นี่บ้า